อ้าวสวัสดีครับ ยามบ่ายๆอากาศเย็นๆร้อนๆนะครับ นี่ครับมาพบกับอาจารย์ผมครับ นี่ครับ อาจารย์เขาก็ กระดึบกระดึบไปแล้วนะครับ นี่ครับ โอ้โหร้อนมากอากาศบ่ายๆครับเนี่ย นี่ครับโอ้โหต้นนี้ก็ไม่ค่อยสูงครับ ประมาณสัก50 วาแล้วกูถึงครับ นี่ครับ วันนี้ไม่ค่อยสูงประมาณ50 วาแล้วกูถึงครับโอ้โห เขาคลองไม้ครับ ลูกใหญ่ครับ นี่ครับเขาคลองไม้ ลงมาแล้วครับนี่โอ้โหนี่ครับ เขาของไม้ครับ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ สวยงาม เขาของไม้ครับ สวยงามสวยงาม นี่ครับนี่ครับ เหนียวครับเหนียว คุณผู้ชมโหแดดร้อนจ้าเลยครับ นี่ขึ้นอยู่กับ ประมาณบ่ายโมงแล้วครับท่านผู้ชม สวัสดียามบ่ายๆนะครับ โห ต้นนี้คั่วเครื่องก็เหนียวนะดู หาดแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โห แน่นอนครับลูกนี้ให้กลิ้งเลยฮะ นี่ครับ สวัสดีที่คลองใหม่นะครับ คลองใหม่บ้านเรา คลองใหม่สัมภาษณ์นะครับ นี่ครับ รีวิวหน่อยครับโอ้โหดูครับลูกหล่นในเกลื่อนเลย ต้นนี้สูงมากครับประมาณ50 วาได้อาจารย์เขาไม่เคยวันครับสูงนี้เขาเจอมาแล้วอ้าวอาจารย์ยังไม่หมดอีกครับดีไม่เข้าไปครับโอ้โห เผลอๆมีลับ เอาอาจารย์เขาก็เลื้อยลงมาแล้วนะครับ นี่ครับ เลื้อยลงมาแล้วครับเรียบร้อยครับ อาจารย์เขาจะรอเวลาปิดงานอยู่ครับ อีกต้นเดียวอาจารย์เขาจะปิดงานแล้วครับ โอเคครับสวัสดีครับยามบ่ายๆอากาศร้อนๆทีมงานนักล่าริมตลิ่งครับ นี่ครับทีมงานนักล่าริมตลิ่งทุกคนนะครับว่ามีกำลังใจให้ด้วยครับร้อนๆเราก็ไม่เคยหวั่น ไม่ว่าแสงแดดร้อนแค่ไหนสวัสดีครับบ่ายๆอากาศเย็นๆลมเย็นๆนะครับ